ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับสวนสบายสบายตามใจครูจงรักนะครับ วันนี้ เราจะมาปลูกนะครับ สับปะรดนะครับแซมกับ สวนทุเรียนเล็กนะครับ สับปะรด เป็นพันธุ์ปัตตเวียนะครับนี่ นะครับพันธุ์ สับปะรดนะครับอันนี้สั่งซื้อมานะครับจาก ร้านนะครับทางอินเทอร์เน็ตนะครับมีที่มีชื่อว่าร้าน บ้านต้นไม้นะครับเขาขายหน่อสับปะรดนะครับ ก็ ผมสั่งมา100หน่อนะครับก็รวมส่งก็ จนถึงที่นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับร้านนี้ก็คือ ร้านบ้านต้นไม้นะครับเนี่ย เป็นพันธุ์ปัตตเวียนะครับเขาบอกว่าปลูกอยู่ประมาณสัก อายุนะครับอันนี้ปลูกจากหน่อนะครับนี่ปลูกจากหน่อนะครับเพื่อนๆ เป็นหน่อสับปะรดนะครับเป็นหน่อไม่ใช่จุกนะครับตัวนี้ก็อายุมันก็จะประมาณนะครับ12 ถึง 14 เดือนนะครับอายุเก็บเกี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นเอาลองมาปลูกดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเขาบอกว่ารีบปลูกนะครับ ไม่โดนฝนตกวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเลยรีบปลูกเลย นะครับปลูกเสร็จก็ รดน้ำนะครับจริงๆแล้วเขาบอกว่าสับปะรดนะครับเป็นพืช แล้งนะครับไม่ค่อยชอบ น้ำท่วมขังนะครับ ในพื้นที่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่ผมเอามาสู่ปลูกแซมกับ ต้นทุเรียนเล็กผมนะครับนี่ เป็นพันธุ์ มาจากทางใต้นะครับ ไม่รู้ว่าแน่ใจไม่แน่ใจนะครับ ว่าปัตตาเวียปลูกทางใต้หรือเปล่านะครับ หรือว่าปลูกได้แต่เขาบอกว่าปลูกได้พื้นที่ทุกพื้นที่นะครับ เป็น เขาบอกว่ามีรสชาติดีนะครับ หวาน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหม ก็แนวความคิดนะครับ ก็ ปลูกทุกอย่างนะครับ ที่จะปลูกนะครับ เพื่อว่า จะได้กินได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่ามีแต่ปลูกเน้นปลูกนะครับ ยังไม่ได้ผลผลิตนะครับตอนนี้ก็จะมีหลายอย่างนะครับนี่ อันนี้ก็ มีต้น อะไรไม่รู้นะครับนี่พูดไม่ออกนะครับ มันเบอรี่นะครับมันเบอรี่ รุ่นโบราณนะครับเปรี้ยวๆนะครับ ช่วงนี้ก็มีลูกนะครับมีลูกเห็นให้เห็นอยู่นะครับนี่ นี่ ก็สั่งมา100 หน่อนะครับ ปลูกแถวนี้ก็กล่าวว่า ปลูกนะครับ ก็ขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมเลยนะครับ เอาง่ายๆ ระยะห่างที่ผมปลูกก็คือ50นะครับ ระหว่างต้น50ระหว่างแถวก็50นะครับ ที่จริงเขาบอกว่า70 50ผมก็พื้นที่ก็มันค่อนข้างคับแคบนะครับปลูกอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ ปลูกเยอะอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงนะครับ สวน มันจะรกจริงหรือเปล่านะครับรกด้วยของกิน กับรกด้วย พืชนะครับ กับต้นหญ้าว่ามันจะต่างกันไหมนะครับ ระหว่างรก วัชพืชกับต้นหญ้านะครับ สโลแกนก็ปลูกนะครับ ปลูกทุกอย่างนะครับ ที่คิดว่าอยากจะกิน ตอนนี้ก็มีหลายชนิดอยู่ตอนนี้ก็ มีสับปะรดนะครับ วันนี้เอาสับปะรดมาลงนะครับเดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวจะมาลง หน่อไม้ฝรั่งนะครับ สัก100 หลุมนะครับ ให้เพื่อนๆ ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะครับ วันนี้ก็ ปลูกแล้วจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ อันนี้ แถวนี้ก็เป็น ประมาณสัก20 แถวนะครับ